เจริญพรโยม เป็นไรอะโยม
มะเร็ง
มะเร็งนะ ระยะไหนอะ
ระยะสาม
ระยะสามนะผ่าตัดมายังโยม
ผ่าตัดมาแล้ว
อ๋อผ่าตัดหน้าอกมาแล้วนะ
อืม
อ๋อ แล้วให้คีโมวะ
ให้
กี่ครั้งอะ
สามครั้ง
สามครั้ง
เหลืออีกห้าครั้ง
เหลืออีกห้าไหวไหม
ไหว ต้องไหว
<laughs> ต้องไหวไม่ไหวก็ต้องไหวนะ
อ่า
อ๋อ แล้วปกติโยมอยู่กับใครล่ะ
อยู่กับลูกสองคน
อ๋ออยู่กับลูกสองคน เลิก เลิกกับสามีเหรออ๋อก็อยู่กับลูกสองคนนะ แล้วก่อนที่จะเป็นมะเร็งอ่ะโยมทำอาชีพอะไร
ค้าขาย
ค้าขายนะ แล้วแล้วตอนนี้เป็นมะเร็งก็ไม่ได้ค้าขายแล้ว
ไม่ได้ค้าขายเลย
ไม่ทำงานไม่ได้ทำงานมานานยัง
ไม่ทำงานมาหลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเหรอ
ปีแล้วปีหนึ่งแล้วเนี่ยกว่า
คือปีกว่าแล้วที่ที่พอป่วยแล้วก็ไม่ได้ทำมาหากินเลยนะ
ค้าขายไม่ได้เลย
แล้ว
วัดอย่างเดียว
แล้วโดยปกติ อ่าโยมใช้เงินที่ไหนในการดำรงชีพ
อยู่ในนี่ไงอยู่ที่ร้านน่ะ อยู่ใน
อ๋อ
นี่ เปิดอย่างเดียวไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ๋อ
ไม่มีอะไรก็เบิก
แล้ว ทำกับข้าวเองได้นะ
ทำได้ข้างซ้าย
มือมือข้างเดียว
ข้างเดียว
อ๋อแล้วลูกอายุเท่าไหร่ลูก
ลูกแปดขวบ
ลูกแปดขวบเรียนที่ไหนอ่ะ
เรียนวัดกระดงทอง
อืมแล้วมีบัตร ประชารัฐมีบัตรอะไรบ้างไหม
มีเราชนะอย่างเดียว
อ๋อที่บัตรประชารัฐที่ได้ประจำทุกเดือนทุกเดือนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้นะ อ๋อเป็นมะเร็งระยะที่สามแล้วนะ อืมรักษาอยู่ที่ไหนนะ
ธัญบุรี
โรงพยาบาลธัญบุรีนะอ๋อ เป็นมาปีกว่าแล้วนะ อ๋อ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียวอยู่กับลูกแปดขวบนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อืม แล้วแล้วจะไปหาหมออีกเมื่อไหร่เนี่ย
ไปประลืนวันที่สอง
อ๋อวันที่สองหมอนัดนะที่
ใช่แล้ว
ที่เดิมเหรอ
ที่เดิมธัญบุรี
ไปให้คีโมนะ
ใช่ไปดูเลือดเกล็ดเลือดขาวว่า ถ้าเกล็ดเลือดขาวก็ให้ไม่ได้
อ๋อ อืม มันให้แล้วมันเพลียนะ
เพลีย เพลียมากๆเลย
แรง แรงมากคีโม
แรง ใจจะขาดเลย
อืม แต่ก็ต้องสู้นะโยม
สู้
สู้ไหม
สู้เพื่อลูกไง
อืมดีแล้วนะอยู่อยู่เพื่อลูก
ถ้าไม่มีลูกเราไม่อยู่หรอก
อ๋อ ลูกก็ยังเล็กจังเลยแปดขวบ นะแปดขวบเองอ่าวันนี้ อาตมา มาจากพระเจ้าเจ็ดไหนนะ
ค่ะ
รู้จักพระเจ้าเจ็ดไหม
รู้จักค่ะ
พอดีว่ามีโยมคนหนึ่งนะได้ส่งเรื่องไป นะ
เหรอคะ
อ่าส่งเรื่องไปบอกว่าอ่าให้อยากจะให้มาช่วยเหลือโยมหน่อยนะ
เหรอคะ
อาตมาก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันส่งเรื่องไปเขาคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งเรื่องมาถึงอาตมานะ ก็อยากให้มาดูโยมหน่อยนะนั้นวันนี้ก็มาดูแล้วนะก็ เออคิดว่าคงจะ โยมก็สมควรที่จะได้รับการช่วยเหลือจาก ศูนย์ปฏิบัติธรรมของอาตมาณวันนี้ อาตมาก็มาทำโครงการปันน้ำใจ
ค่ะ
นะเห็นความทุกข์ยากของโยมเห็นความเจ็บป่วยนะแล้วก็ต้องดูแลลูก แล้วก็ไม่มีงานทำ นะวันนี้ก็เลยมีน้ำใจมาให้นะ
ค่ะ
เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะที่จะได้ทำให้โยมมีกำลังใจในการดำรงชีวิต
ค่ะ
ในการต่อสู้กับโรคต่อไปนะ
ค่ะ
อ่าเอาสิ่งของ อ่าสิ่งของมา อ่าเอาข้าวสารมาวางวางนะอ่าข้าวสาร อ่าข้าวสารมา เอาไปสามถุงเลยนะ
อืม
ให้เยอะเลย
อืม
อ่ามา เอาน้ำมาน้ำเอาน้ำมาสี่แพ็ค เอาน้ำมา อืม น้ำมา อ่าไข่ไก่ มานี่ไข่ไก่มานี่ไข่ไก่มานี่เอาไข่ไก่ไปหนึ่งแพ็คเลยนะ อ่าน้ำมันข้างล่างข้างล่างน้ำมันน้ำมัน น้ำมันพืช อ่าเอาซอสไปเอาซอสมาสองขวด ซอสสองขวด อ่าปลากระป๋องมาปลากระป๋องมานี่มานี่ปลากระป๋องอันนี้ปลากระป๋องนะเดี๋ยวปลากระป๋อง อ่าอะไรกุนเชียงกุนเชียงสองกิโลนะนี่เป็นกุนเชียงอย่างดีเลยนะเนี่ย
อือฮึ
อ่ากุนเชียงอย่างดีสองกิโลอ้าวมาม่า เอาน้ำตาลไหมน้ำตาลน้ำตาล นี่อะไรเอาไข่เค็มนะกินได้เลยนะไข่เค็ม กินได้เลยนะ เอามาเอานมมา เอานมวางนี่นมวางนี่เอานมมา อ่านมไปเยอะๆเอานมเปรี้ยวให้เด็กมีลูกแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคเอานมมาเยอะ เอานมมา เอานมมาน้ำ อันนี้เป็นขนมนะอ่าเนี่ยน้ำอันนี้เป็นขนมเนี่ย เนี่ยขนมนี่ เยอะเลย นะ
อ๋อขนมเด็ก
นี่นมเด็กลูกเลยเนี่ยเหมาะเลยได้ได้ได้ นี่ มีเยอะเลยนะ
ๆ เนี่ย
นะเอาไปให้เอาไปให้ลูกกินนะ
ค่ะ
ลูกไม่อยู่อ่ะของใช้ผงซักฟอก อ่าแปรงสีฟันสบู่ นี่ก็ได้นี่ก็ได้ อ่า อ้าว อ้าว น้ำยาล้างจานมาข้างล่างก็น้ำยาล้างจาน อ่ายา อันนี้ก็ยาดมยาอมยายาหม่องยาสามัญยาแก้ปวดท้องนะ อ่า ก็เอามาให้โยมเยอะเลยนะ
ค่ะ
นะใช้ได้นานนะ
อืม
นะมีตังค์ให้ด้วย
ฮะ
เอามีด้วยเอาไหม
เอาสิ
<laughs> นึกว่าไม่เอาอ่าให้ตังค์ไว้พันหนึ่ง อ่าเอาตังค์เอา
ค่ะพันเดียว
เอาตังค์ไว้ใช้นะโยมนะ
ค่ะ พัน
เออ
ฮะ เอาสิ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อืมก็ได้มาช่วยเหลือโยมพอบรรเทาความทุกข์นะ
ค่ะ
อ่าก็ สุดท้ายก็ให้โยมมีกำลังใจในการต่อสู้กับโรคนะ
ค่ะ
จะได้อยู่กับลูกไปนานๆนะก็ให้ ให้หายจากโรคด้วยนะ
ค่ะ
โอเคนั้นอาตมากลับก่อนนะ
ค่ะ
เรื่องพร